สวัสดีครับทุกคนวันนี้ฮะผมก็จะพาทุกคนนะครับไปขายขยะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะขายได้เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ทำการแยกขยะพอแยกขยะเสร็จแล้วนะครับก็ถอยรถมาแล้วก็ขนขึ้นรถครับ ขยะส่วนใหญ่ที่เรานำไปขายนะครับก็จะเป็นพวกกระดาษลังพลาสติกขวดนะฮะแล้วก็จะมีกระป๋อง มีสายไฟมีอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็มีเศษเหล็กนิดหน่อยนะฮะ ระหว่างนี้ครับก็ทยอยนะฮะเอาของขึ้นรถให้หมดนะครับ ยังไม่หมดครับข้างบ้านก็ยังมีอยู่นะฮะก็เลยต้องถอยรถครับเพื่อที่จะมาขน วันนี้เอาไปให้หมด หลังจากขนของขึ้นรถเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการมัดครับผม มัดเสร็จก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยฮะขั้นตอนต่อไปก็นำไปขายครับ ระยะทางที่ผมเอาไปขายนะครับไม่ไกลจากบ้านนะฮะขับรถประมาณ ไม่เกิน5นาทีก็ถึงแล้วครับ ถึงแล้วพอถึงนะครับเราก็ถอยรถมาฮะก็จะมีพนักงานมารอรับเพื่อที่จะขนลงไปชั่งน้ำหนักครับ ของเยอะมากเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่ และนี่ก็คือตารางราคาของเก่านะครับเผื่อเพื่อนเนี่ยจะเอามาขายและไม่รู้ราคาก็สามารถดูได้ที่นี่ครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็รอเสมียนนะครับทำการคำนวณนะฮะของที่เราเอาไปขายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดกระดาษลังนะครับเศษเหล็กนะครับปลอกสายไฟนะฮะทองเหลืองทองแดงเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยจะได้เท่าไหร่ เรียบร้อยยอดรวมในวันนี้ที่ขายได้นะครับทั้งหมดก็คือ 2,000 กับอีก39 บาทเย้ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย